งามงามหน่อไม้คนก็งาม เดี๋ยวก็ รอบนี้รอบหน้า เราก็เอาผัวแล้ว คือสาวดอนเนาะ <laughs> สาวดอนก็เอาผัวแล้ว ถ้าเอาบ้านเนี่ย
ปะโคก
ปะโคก ขะดองจักล้าน
35
35ปาดตัว ขะดองเจ้าเนี่ย50 ล้าน เห็นบ่50 ล้านเนี่ยขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนเด้อที่ให้กำลังใจและก็สนับสนุนบ่าวไส้บ่าวไส้ก็เอา นี่แบ่งปันโดย เฮ็ดหยังแกงกระบัง โอ้ กวนกันซอง
อืม
น้องเนี่ย
น้องผู้หนึง
คนหนึ่งเนาะ
อืม
ใหญ่มาแล้ว
ให้เบิดแล้ว
เป็นสาวมาแล้ว
อืม
อยากได้ผัวแล้วตอนนี้
อยากได้
ได้ยินข่าวว่าผู้บ่าวฟังไทยมาเล่นนำ มาเด้อมาเด้อทุกคนเอิ้น FC กินข้าวเนี่ย
มาเด้อ FC กินข้าวนำกัน
นี่ทุกคน ไปหาเองแล้วก็กินเองแล้วบัดนี้ ไปทุกคนนี่ก็ฮอดบ้านได้เลยทุกคนเลย ตัว แต่ชาวบ้านก็จะเลี้ยงงัวทุกคนเป็นหลายจนนี่งัวหลายหลายทุกคนเลย เป็นตะมวนในเขตนี้นะ บรรยากาศดีขนาดมื้อนี้กับฝนบ่ได้ตกอ่ะโอ้ยบ่ใส่ก็ดีใจแล้ว ฝนบ่ตก
ผมว่าอันนี้ออนไอ
เราก็มาหาแต่หน่อไม้ <laughs> มาฮอดบ้านแล้ว สุดยอด
ตั้งน้ำร้านเลยด้วย
อันนี้มันเราเข้าผู้ใดเนาะ เขาเฮ็ดใหม่แล้วทุกคนเลย
ไกลนี่
เมื่อยเนาะชาวกงเนาะ โอ้ยย่างตั้งแต่พุ่น
จำไหม
หากก็ฮอดบ้านทุกคน หน่อไม้เต็มกระตาเลย
ใครอยากจะอันไหน
โอ้ สาวเสือสาวเซ็ตสาวกุ๊ก โอ้มีชาวบ้านมาที่เรียกงัวเขตนี้ก็เจ้ามีงัวหลายทุกคน สุดยอด บรรยากาศบ้านๆเลย ผู้ใดอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็ มานำเบาใส่เด้อ พาน้องๆไปหาหน่อไม้
กลับปุ๊บแต่ในเราจะปรึงเราก็จะ
บ้าน เขาบังกอง โอ้
ไปมอไหนแล้วจะ
กินฮอดแต่ตอนยังน้อยๆทุกคนไปเลี้ยงงัวจังซี่บ่ใส่ก็เคยไปเลี้ยงงัวเด้ อีหยังอันนั้นนะ
ไปเละพุ่งเมื่อกี้เอ้ย
นั่นไหม
เออ
มันจะไม่ได้กระ
จะ เฮ็ดจังไดเนาะ ไปทางใดเมื่อบัดนี้
อืม เนื้อทางเก่า
แกงเฮือนไผหน่อไม้เฮา
เงินไฟ
<laughs> โอ้ยทุกคนก็จะมาที่เลี้ยงงัวไวๆเลย แล้วก็บ่าย 2 โมงนี่ เจ้าก็จะปล่อยเลยให้มันกินหญ้าตามมันเดิน เหือนได้ เมื่อยเลยเนาะแดดเนาะ
อยากเข้าไปผม
บ่ สุดยอดเลยมื้อนี้ลุย เต็มที่
นี่แหละทุกคนเลย
อันนี้แนวเป่าไผ่บ่ชาวกก
แม่น อันนี้
อุชิปัด
อ๋อ
คือลม
เอ้า
เป่าไผ่ทุกคน
เออ
โอ้ เห็นไหม
โอ้
โอ้โห
ขังเนาะ
เรียบร้อยแล้วโอ้
โอ้ ตามนี้เลยทุกคน ปลาลูกไว้เนาะ
เข้าไปแถวเย็นได้กินนี่เด้บ่ใช่
ครับ บ่
คันบ่ไปแถวเย็นแล้วแหละไปบ่ได้แล้ว
นี่ทุกคนน้ำไม้ที่หลังจากที่เราไปหาแล้วจะเอาไปต้มบ่นี่ เจ้ากูบ่ตัดแนวแหลมๆนะกูบ่ตัดเอา ผ่าไว้เลย
หลังจากไปหาแล้วทุกคนมันเป็นแบบนี้น้องที่ต้มแล้วเนาะน้อง โอ้ทุกคนเบิ่งคนเน้นงามเงยหน้ามึงดู งามลิ้มจิ้มเลยอ่ะ
งาม
หน่อไม้ก็งามคนก็งามเนาะ
งามบ่กินแกงหน่อไม้
เฮ็ดกินก็เก่งเนาะ
บ่เก่ง
บ่เก่งบ่
หน่อไม้ไล่
แต่งกับข้าวได้เก่งเลยทุกคน
หน่อไม้ไล่ทุกคน
เขตชนบทซ้ำนี่รู้จักแต่งกับข้าวแหละ อายุ55 ปี
สาวกกบ้านป้าน่ารักน่ารักขยันพร้อม
สาวกกบ้านป่าน่ารักมาก หลังจากไปหาแล้วเราก็สิต้มเนาะมาแต่ ป่ากินนี่โอ้โคลบากเลยทุกคน
น้องเจ้าอยู่กับไผ จะไปหาหน่อไม้
อยู่ผู้เดียว
อยู่กับหลาน
อยู่กับหลานโอ
อยู่กับหลาน้บ่
อยู่เฮือน
ทุกคน บ่
อันนี้
แม่เจ้าไปใส่คือบ่อยู่ แม่เจ้าเอาไปให้โอ
ไปให้
ให้
้ขอให้เจ้าเอาน้องบ่ ทุกคน ขยันเลยทุกคน สาวลาวเขตชนบทสาวบ้านป่า น่าฮัก ถ้าฮักไผฮักจริงบ่ บ่ได้เบี้ยวเขาติ
บ่
<laughs>
อายุ16 17เนาะ
15
15บ่
แม่น
เก่งเก่งทุกคนเลยหาหน่อไม้
ทำกับข้าวก็เก่งเด้
เฮ็ดกับข้าว แม่นบ่โอ
บ่ใช่แม่นทำกับข้าวเก่งเด้
้ อันนี้ ตัวนี้เอาไว้แกงบ่
แม่น
โอ้ หน่อไม้ก็ขาวขาว
แกง หน่อใหญ่ทุกคน
คนก็ขาวขาว
หน่อใหญ่นี่ทุกคน ข่าวคือเจ้าของเลยเนาะ เราว่าหาผู้บ่าวก็หาคนหล่อๆเด้เพิ่นว่า แม่นบ่เจ้ากก
<laughs> แบบใดคนหล่อแบบใด
บ่รอก็เอา
บ่หล่อก็เอาเออก็
คนหล่อก็เอา น้องสิเอาอายุจักปีผู้บ่าวสมมุติ
เท่าใดก็เอา
สมมุติว่า
เท่าใดก็เอาบ่
ถ้าได้เอา70 ปีเอาบ่ โอ้โห
<laughs> 30เนาะ
30
โอ้30 40ได้บ่
ได้
โอ
โอ้
้
แล้ว ค่าดองเจ้าเจ้าสิเอาเท่าใด
50
ค่าดอง 50 ล้าน
50 โอ้เฉพาะว่าสินสอดเนาะ
โอ
เรื่องอันอื่นยังบ่เกี่ยวเนาะ
้
โอ้สินสอดเด้อทุกคนเด้50
แม่น
ล้านกีบตกอยู่เท่าใด80,000บ่
50ล้าน 50 ล้านกีบบ่ แสนหนึ่ง
100,000เนาะ
แม่น
โอ้แสนกีบบ่แม่นแสนบาทเด้
เฮ้ย
แสนบาททุกคนโทษทีเว้าผิดเนาะ
เต็มเลยบัดนี้ที่เหลือก็เอาไว้แกง้มันบ่
โอ
ปาดเถอะทุกคน
ที่เหลือไปแกงเนาะโอ้เต็มทุกคนเลย
มีแต่ยอดใหญ่ๆเป็นตาอ่อนซ้อนหลายเด้อทุกคน
ยังยอดเดียวเนี่ย โอ้ตัวหนอมีแต่ใหญ่ๆทุกคน ขยันที่คนวันนี้เนี่ย
นี่
สาวลาว สาวเผามังกรสาวบรูเผามังกรทุกคน
จับไป นี่แนวเป่าไผ่เขาจะต้มอันนะต้มน้ำใหม่นะต้มข้างหลังนะ
มันเป็นแบบนี้แหละทุกคนขยัน
บรรยากา
ทำกับข้าวก็เป็นนะครับ ทุกคน
ศลำๆหมู่บ้าน
โอ้ทุกคน
สุดยอดนะ
นำมา ใส่หลายบ่ ฮะแป้งเอาแป้งเอาโอ้ทุกคนเลย บ่ดง
สุดยอดเลย
ใส่บ่เป็นทุกคน เจ้ากกก็เลยแป้งมาโอ้
คือเทน้ำใช่แล้ว อันนี้
ตัวเทน้ำเสียแล้ว
จังน้ำทั้งจิอันนั้นกินได้นี่
น้ำกินได้เนาะ
ใส่จักเทื่อน้ำน่ะจึงได้กิน
จักเถื่อ
หลายเทื่อ
หลายเทื่อปาดตัว
หลายเถื่อ น้ำจนแห้งบ่เนาะ บ่แห้งบ่หรือบ่ได้แห้ง
บ่แห้ง นี่มันตั้งยับเขาอีกอันนี้นะตัวนี้นะ
ได้แล้ว
บ่ว่ามันติดอันนั้นยันมันอันนั้น แต่มันชุมไผบ่ได้เด้
ได้แล้ว
นี่
นี่ทุกคน เป็นนี่ปะ เนาะ
ปลาอันนั้นมาแต่เลี้ยงงัวบ่น่ะ
ไม่งัวโอ้ทุกคนเลย
เขาคือเอาไม้ไป
สาวก็งามงามทำกับข้าวก็เก่งเก่งทุกคน
แต่กกต้มน้ำไม้แล้วทุกคนเลยเพิ่นได้ต้มก่อนหมู่เลยเพิ่นว่า
เนาะ
ต้มนี้ก็พุ่นแหละตอนแลงพุ่น้จะได้กินเนาะ
โอ ใส่เต็มบ่น้อง
บ่
บ่โอ้คันมันเต็มได้เป็นอะไรมันหล่นบ่เวลามันฟดเนาะ เวลาน้ำเดือดก็มันหล่นได้เนาะ
ต้มจังซี่เลยทุกคนต้มอยู่ตารางเฮือนหรือว่าไปห่มไม้ทุกคน
ไปห่มใหม่ทุกคนไปตารางเหือนและ โอ้เป็นไง
อันนี้เวลานั้นก็เอาตัวนี้ไปปั่นอันนี้ซื้อเอาบ่เนาะ
ซื้อเอา
แล้วเรียบร้อยแล้ว
สุดยอด สบายเนาะบ่ได้เป่าเนาะ โอ้คักหลายคักหลายทุกคน
เบิ่งสากโทรศัพท์ก่อน
พาเก่งแท้ซำนี้ก็ซอยเวียกพ่อแม่ได้แล้วทุกคน เบิ่ง พาแม่ได้ไปใช้ โอ้แม่มาได้หาหน่อไม้ แกงอะไรเจ้านะ
ยัง
ยัง ปาทุกคนเบิ่ง เฮ็ดเวียกซอยพ่อแม่ได้แล้วได้ซำนี้นะ โอ้ของเพิ่นนึ่งข้าวภรรยาขึ้นเฮือนแน่เด้อ ปาเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่ง คน อันนี้เป็นเฮือน ปาผู้นี่มึงนึ่งข้าวทุกคน นึ่งข้าว นี่นึ่งข้าว มองนึ่งข้าวมองเฮ็ดกับข้าวทุกคนเห็นกันจะประมาณนี้แหละเห็นนี่ก็ นี่หน่อไม้ นี่เพิ่นจะเห็นหน่อไม้ส้มนำเห็นบอกว่าจะสิเป่าไว้จะได้แบบมันนั่นก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มนำทุกคน จ้าบังเนาะอาบังบ่
เออ
โอ้เฮียนอยู่ห้องใด บ่ได้เฮียนบ่
เรียน
เฮียน
ป.3
ป.3 โอ้เก่งแท้ป.3 ทุกคน เฮ็ดเวียกใส่พ่อแม่อันนี้เช้าเฮียนแล้ว
อืม
เลิกแล้ว โอ
ครูบ่ได้เรียนมื้อนี้
้ มื้อนี้บ่ได้เฮียนเนาะ
อืม
เอาขอบใจ โอ้ เฮ็ดอะไรต้มเอา
เออ
โอ้ ลาสิต้มน้ำใหม่นะทุกคนเลย
เอ๊ะได้เนี่ย
วิถีชีวิต ชนบททุกคน เฮือนชานบ้านช่องก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ในซ้ำนี้ก็เฮ็ดเวียกซอยพ่อแม่ได้เลยทุกคนตักข้ามนึ่งข้าวสบายแล้ว เวลาพ่อแม่อันน่ะอยู่อันน่ะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาหั่นนะ ลูกก็อยู่เฮือนก็สิได้นึ่งข้าวโอ้ยบรรยากาศคักหลายทุกคน อันนี้นี่ชาวโกก ชาวโกกต้มน้ำใหม่เด้ เห็นบ่เพิ่นต้มน้ำใหม่ไว้ เพิ่นพูน เพิ่นเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่เพิ่นมาหาต้นน้ำใหม่ บรรยากาศทุกคน คักหลายได้เขตนี้ได้อยากมาชมบรรยากาศมันจะพัดบรรยากาศเขตนี้ก็มาได้เด้อทุกคนมาหาบ่าวใส่ได้บ่าวใส่อันนั้นพาไป ทีมงานเฮามามื้อนี้ไอ้บุญตาแล้วก็บ่าวดง ทุกคนเอ้ย
เออได้
ติด
อันนี้มาแต่หาแล้วก็มันสิต้มอีก
ติด
เออได้ได้เนี่ยโนเดิน
เต็ม อะไรไปว่าบ่มี
อืม
หม้อใหญ่บ่มีเนาะ
นี่
ปลา
มอหนึ่งข่าวได้อันนี้
สาวเช็ดสิต้มแล้วทุกคนเอ้ยหลังจากที่เฮาไปหาแล้ว แล้วมาต้ม ต้มน้ำแกงน้ำ โอ้มีแต่หย่อนใหญ่ๆเลยทุกคนเป็นตาสะออนหลายเอาไม้เขตนี้ งามงามหน่อไม้ คนก็งาม
งามแบบนี้นะ โอเคกัสันเตอะ
เบิ่งแล้วนุ่งผ้าถุงเป็นแต่งามเลยดิ
คนก็งามอีนางก็งาม
เบิ่งผ้าถุงเราขาดจะหน่อยเขาจะเอาให้เราแต่ยังบ่ได้เด้เนาะ
งามเบิดทุกอย่าง
ได้อันนี้สินตัวเจ้าให้เลย
ได้แล้วเนาะ โอ้ขาดแล้ว
อืม
คือขาดไวแท้ เดี๋ยวอ้ายสิเอาให้อีก
มาจากโลกเจ้า ป้าหลังจากตั้งหูบแล้วคือไวแท้น้องไปหาน้ำไม้
ไปแล้วเนาะ
ไปหาต้นใดนี่น่ะ
<laughs> หนูกำลังนั่งเนี่ยนบาย
โอ้มีแต่ใหญ่ๆเนาะ
อืม
เป็นแต่ยอดใหญ่ๆ
น้ำไม้ลาวหรือว่าน้ำไม้พลังนี่นะ
มาไว้ลาว
โอ้
น้องไม่ละ
ลาวก็ใหญ่อยู่เลย
โอ้เนาะใหญ่กันเนาะ
บ่แม่นว่าพลังอย่างเดียว
โอ้
ว่ามันก็
ยพี่น้องเอ้ย
ติ่มมาได้คือเออได้
น้ำไม้ดงเฉพาะใหญ่แล้วน้อง
อืม
ปลาข้าวก็มีทุกคน
เป็นตาสะอ่อนเนาะ
แม่
สะอ่อนหลายเลยทุกคนเลย
หายากเลย น้ำไม้
ทำไมไล่แซ่บเลย
เมียนแซ่บหลาย ใส่กับเจียวกะปิโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่
เต็มแล้ว
คือว่าสินางอบังคือ
บพี่น้อง
เอ็มลึ
บ่เมียนอะไรไว้
เอาไปยืมหม้อก่อนบ่
เออ
ไปยืมหม้อ
บ่มีหม้อใหญ่
อืม
มีแ
มีแต่หม้อน้อย
แม่น
จะไปหากับไผนะใหม่
ต่หม้อน้อยๆ
หึ
ไปหากับไผ
กับสกก
โอ้สาวกกบ่
สาวกุก
อืม
สาวกกลูกพลัง
ลูกกำลัง หน่อไม้เต็มหม้อแล้วทุกคนเลยเพิ่นว่าสิไป้หายืมหม้ออันน่ะ
โอ ไปหาตอนใดหน่อไม้เจ้าสะกุกเจ้าบ่ได้หลาย
อันนี้ครับปลาใส่กับบุก ขึ้นเทือนสาวเสร็จได้ นี่ทุกคนก็จะเฮ็ดเองงามๆทุกคนนี่กระตาหรือว่ากระยังนี่เขาเอิ้น จักอีหยังแหละบ่ใส่บ่ฮู้กันตัวน้อยๆนะ อันนี้น้องเพิ่นต้มมะข่าได้ทุกคนเลยหรือว่าชะอมมันแหละก็จะต้มกินแบบสดๆเลยเขตนี้นะ ก็จะต้มกินเลยนะ นี่ สาวกกกับสาว เซตสิแกงหน่อไม้เด้ มาหาแล้วก็สิแกงส่วนบ่ใส่กินบ่ <laughs> แซ่บๆเด้อมื้อนี้สีมือเจ้า <laughs> ทุกคนมากินเด้อสีมือ สาวลาวเขาเมืองกองสาวกกแต่ก็สาวเสร็จบ่ใส่ก็ได้ไปหาหน่อไม้ครั้งแรกกับน้องๆคือกันเป็นตะม่วนหลายเด้อทุกคนมาเขตนี้ โอ้ย แกงนี่เขาบ่ได้ใส่ยานางบ่ ใส่บ่
บ่มี
บ่มียานางบ่ได้ใส่ใส่หยังอยู่พี่ บ่ใส่เลย โอ้คนนี้ บ้านข่อยเขาใส่ยานางนะเขาว่าเขาบ่มียานางแล้วบ่แซ่บไปยาวบ่เขาเอิ้น แม่นบ่ มันเป็นใบอะนะเป็นเครือหั่นน่ะ
บ่
บ่ฮู้ เอาอยู่พี่น่ะใส่อีหยังค่ะ แกงหน่อไม้นี่
<laughs>
อะไร แบบว่า บ้านข่อยเอิ้นปะยาว มันใบมันเขียวๆอะนะ
มี
มีบ่แล้วบ่ได้ใส่บ่
ใช้
ใส่ แต่นี่เจ้าสิใส่แต่ใจอย่างเดียวแกงมื้อนี้ <laughs> หน่อไม้ก็ใหญ่ๆทุกคนน่ะหน่อไม้ไร่เด้อนี่แต่ว่าใหญ่ปานหน่อไม้บงพู้น สุดยอดเลย เมื่อยเนาะมาหากันนะหาหน่อไม้เนาะฮ้อนทุกคนขนาดเข้าดงนะแบบว่ามันบ่มีลมเลยเด้อทุกคน อยู่เฮือนคันบ่ไปหาหน่อไม้ก็บ่มีแนวกินเนาะ บ่ได้ลงตลาดเนาะ
แม่น
มีแต่แบบว่าไปหาหน่อไม้มากินอย่างเดียว เจ้าเคยแกล้งบ่ หน่อไม้นี่ บ่เคย ครั้งแรกบ่นี่
เคย
เคยเนาะ ตัวมีแต่ยอดอวบๆเด้อทุกคน งามงามหน่อไม้คนก็งาม เดี๋ยวก็ รอบนี้รอบหน้าเราก็เอาผัวแล้วคือสาวดอนเนาะ <laughs> สาวดอนก็เอาผัวแล้ว ถ้าเอาบ้านได้
ปะโคก
ปะโคก ขะดองจักล้าน
35
35ปาดตัว ขะดองเจ้านี่50 ล้าน แม่นบ่50 ล้านเนี่ยเอาเมื่อเลยแต่งเมื่อเลย โอ้เด้อ FC ทุกคนผู้ใดสนใจก็มาเด้อขะดอง50 ล้านสาวกกเด้อ เพิ่นขยันได้ทุกคน ต้มหน่อไม้แกงหน่อไม้เฮ็ดกับข้าว อายุ15 ปีเนาะ
แม่น
โอ้ 15 ปีนี่หาผัวแล้วเนาะอยู่พี่เนาะ คันว่า อันน่ะฮ้อนสาวแล้วแปลว่าเฒ่าแล้วเนาะ โอ้ทุกคนเห็นนี่นะคันอายุ20 ปีแล้วเขาบ่เอาเด้อทุกคนเขาจะบอกว่าเฒ่าแล้ว ตอนนี้น้องมีคนคุยแล้วบ่
บ่มี
บ่มี โอ้ถ้าผู้ใดอันน่ะสนใจก็มาเด้อ FC ฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศ อยากมาเป็นเขยที่นี่ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเรียบง่ายทุกคนบรรยากาศ ตามชนบท โอ้ นี่ก็เพื่อนชาวเชษได้
เช็ค
เสกตรงน้ำไม้
เซอร์กาดเลียว
เฮ็ดอะไร กาดแบบว่าผ่าหน่อไม้ เฮ็ดน้อยๆบ่หรือว่าเฮ็ดใหญ่เลย
ใหญ่เลย
ใหญ่เลยเนาะ
แม่น
เอาจัดไป เออ คักๆมื้อนี้ มาชิมซิมือ สาวกก เอาหมดแล้ว มันมีแต่มากเดียวนั่น มาเด้อทุกคนมาเด้ออยากชิมก็ชิมมือเด้อแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้หลายได้อมื้อนี้ สาวกกกับสาวเสยสิแกงหน่อไม้ มื้อนั้นค่อย มากับค่ำแล้วเนาะก็เลยบ่ได้กินมื้อนี้น่าสิได้กินนั่นแหละ มื้อนั้นค่ำสิก่อนมื้อนั้นบ่ได้กินเลยไปรอบนั้น รอบนี้ก็เลยจะมาชิมซีมือ ในน้องเพิ่นกำลังผ่านนะทุกคน ผ่านหน่อไม้ผ่านน้อยๆ น้องคือบ่เห็นให้มันใหญ่ๆโลดมันบ่สุกบ่ มันบ่
ชุก
สุกคือกันแต่ด้นบ่
แม่น
เอาทุกคนมาเบิ่งสีมือ โอ้ย ไม้นี่มีแต่ยอดขาวๆอวบๆเลยทุกคน ของต้นหน่อไม้ของชาวเซตได้นี่นะ ดังไผ่กันในแดดโลด เอ้ย ชาวเซต
โจกาบัก
ตรงนั้นยังเจนบังเนี่ยนะ
อาบัง
นี่เด้
ใส่ได้แกงหน่อไม้นะ
เฮ้ยมากุก
ชาวเซอร์อีหยังเนี่ยจะเอามายังไง เขาเอิ้นหยังปลาบุ้ง
อันไหนพะบ้องอันไหน
ปลาบ้อง
อันไหนตะเวลบัง
แต่เป็นละบังปลาอีดู
อันไหนตะง่วงประนายกี่บ้าง
ตรง <laughs> ตะงวก
โน่งให้
เออฮะ
โน่งให้ดาว
น้องอ๋อน้องไปว่ามาบวบเด้อทุกคนมักบวบมักบวบนั่นแหละ น้อง
ตะอ้อยดอกตะว่าง
ตรงง่วงบ่
ตะงวก ตะงวก
ฮะ ตะง่วงอันตะว่าง
ตรงง่วงโอ้ยเป็นภาษาท้องถิ่นเด้อทุกคนภาษาเผ่ามังกร ไปอีดู แต่แบบละบัง
อืม
แกงก็ต้องใส่แต่แบบละบังเนาะ
อืม
โอ
ใช่มันแส้บ
ให้มันแซ่บเนาะ
มันบ่แสบมันบ่แสบ
เจ้าก็กินคือกันอันนี้นะ
กิน
มายังเพิ่นภาษาบ้านเจ้า
อะปิน
อาปิ้น เออยังใส่หิวข้าวแล้วเพิ่นนี่มาแต่หาหน่อไม้ได้ทุกคนเลย
บ้านคอยเขาเอิ้นว่าต้นตัว
เอาแล้วบ้าน <laughs> บ้านผู้บ้านน้องคายตุ้งตัวแล้วบ้านนี้
ต้นตัว
<laughs>
น้องคายคอมเมนต์
น้องคายเขมรทุกคนตึงตัวเลยเด้อบ้านนี้
บ่ย้ายก็ตาย
ลุย สาวเซ็ต สิได้กินอยู่บ่ต้นไม้เจ้า
ไฟและไฟกู
ดังไฟ ดังไฟกับดังไฟตากแดดได้ทุกคนเลย
Bạn cha mẹ là
เอาปลาคนกลุ่มๆเลยเนาะเจ้าเซ็ต เฮ็ด สิได้กินอยู่บ่หน่อไม้มื้อนี้นะ <laughs> จะต้มเลย
ต้มแล้ว
จะเสียไว้ดิ ต้มอยู่กลางแดดเลยในห้องก็ไปต้มอีก สุดยอดทุกคน กลางแดดแล้วมันแซ่บ แต่ว่าไม่ได้ฮ้อนไฟแล้วตอนนี้นะฮ้อนแดด นี่วิธีเป่าไฟของเพิ่น ทันสมัยเนาะ ไม่ได้เป่าเลยทุกคนจะมีเนี่ยปั่นนะเนี่ยปั่นไฟ สุดยอดเลย คัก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  เฮ้ยทุกคนเลยแดดเลย สู้บ่ไหวทำไมมีแต่ยอดนี่มันยอดใหญ่ๆเลย อุ้ยเป่า คน ทันสมัยเลยได้ตอนนี้
พอแล้ว
ติดแล้ว เดี๋ยวให้เอื้อยก่อนเอื้อยค่อยไปหาหน่อไม้นำกันตะกี้นี่ <laughs> เอาพาทุงเอื้อย ทุกคนขอบคุณหลายๆด้วยทุกคนเด้อที่ให้กำลังใจและก็สนับสนุนเบาใส่เบาใส่ก็เอา นี่แบ่งปันโดย เฮ็ดหยังแกงกระบัง โอ้ คนขอบคุณหลายๆทุกคนที่ให้รอยยิ้ม ให้เบาอันน่ะ ซื้อรอยยิ้มจากเขาทุกคน ดีกว่าเฮาแบบไปถ่ายคลิปซื่อๆมันก็บ่คือนะ เนี่ยก่อนอื่นไปเบิ่งเลยเพิ่นสิแกงหน่อไม้และสิต้ม
ลง
อันนี้หน่อไม้น้องเจ้าบ่
แม่
โอ้ เนี่ย จักมื้อจังสิเบิดกินนี่ต้มเบิดเลย แล้วเสร็จ
สองมือก็เบิดมืออื่น
โอ
มื้อนี้
้ น้องเจ้าหลายเนาะ จักคน
หลานสองคน
หลานซอง
อืม
น้องเนี่ย
น้องคนหนึง
คนหนึ่งเนาะ
อืม
ใหญ่มาแล้ว
นี่เบิดแล้ว
เป็นสาวมาแล้ว
อืม
อยากได้ผัวแล้วตอนนี้
อยากได้
ได้ยินข่าวว่าผู้บ่าวฟังไทยมาเล่นนำ
บ่มีดอก
บ่มีเนาะ
อืม
โอ้ บรรยากาศทุกคนเลย เขตชนบทลาวเป็นแต่ม่วนแต่ม่วนอีหลีนะ พูดอันนั้นก็มีผู้สาว คักหลายคักหลายมาเด้อทุกคนเด้อ อุปกรณ์ในการแกงหน่อไม้
บ่ไทยก็มักบวบบ่คืนบ่
มาบวบ
เหมือนกันกับลาวเลยเนาะ
บ้านค่อยเอิ้นโน่ง
เออบ้านเขาเอิ้นเนาะ
หายังเช้าเสอะเช้าเซ็ต
มาใน
หา
เออเอากัน ตองสิยัง
อ๋อสอบ
ไปว่าจังไดเนาะ
นี่กัน
อยู่มาได้คือ้
เอ ยแกงหน่อไม้ทุกคน เขาเอิ้นอิหยังเจ้าตำนี่
กรังกุตรังเต
อ้าว
บ่ใส่
บ้านเจ้าเอิ้นจังได
บ่ใส่
ฮะ
อยู่
ใช่
อยู่ไทยคือไป
จักเลยเด้อจะไปจับอิหยังตัวที่
อันนี้ขี้สูบนะ
อ๋อ
ขี้สูบบอล บอลนิน
ยาสูบ
ตะก
บอลนิน
แกงแบบรูนดิ
กินได้ปะ
กินได้แหละ
กินได้
เฮ็ดอะไรกิน
เขาตำ
ตำแล้วก็
ตำแกงใช้ปลากระแสบ
โอ้
เขาเอาบอนเด้มาซอยซอยซอยแล้วเขาตำ
จักเลย
ให้ตากแห้ง
เขาเอิ้นหยังเจ้าตำนี่ใบยัง
บ่ได้ยัดบ่ได้ตากแห้งเด้อเขายัดใส่กระบัง
บ่แม่นยานาง
แล้วเขามาลาบ
บ่แม่น
บ่แม่นใบบักบวบ
อืม
โอ้แทนยานาง
อืม
โอ้ทุกคนเอ้ย แบบนี้เนาะ
บ่มียานางเนาะ
โอ้ยยาวอันเลย
เออควันกลมๆเลยสาวกกเฮ็ดแล้ววันนี้ อันนี้
ก็เอากันตองไงเดี๋ยว
ดอกไม้เต็มหม้อเลย
อุ้ยจมเมียนจาโรอยู่
สุดยอดทุกคน
เลือกเจ้าน้องเถอะ
สิมือสาวกกมื้อนี้
เรื่อยเจ้าเบี้ย
แกงหน่อไม้
มือซาเซ็ต
สิมือสมือเสียวเซ็ตบ่เจ้าบ่มั่นใจเนาะ เจ้าเป็นอันน่ะเฮ็ดแบบว่าซอยผักซื่อๆเนาะ นี่ทุกคน
เฮ้ยดาวน่ะใช่เก้า
<laughs> แปลว่าจังไดเนาะ แปลว่าจังไดชาวกุ๊ก
ไม่นะ
<laughs>
ว่าอาบน้ำแล้วไปน้ำค้อยตอนแรง
โอ้ ผู้บ่าวน้องคาย
พาผู้สาวไปเที่ยวเลยทุกคน
พูนสาวยังสาวนางบ่
สาวแรด
สาวเล็ดโอ้อันนี้สาวแซด อันนี้สาวกุ๊กทุกคนเก่งน้องใหม่เด้
สาวแซด สาวกก
ยังไม่ได้สุกเป็นว่ากำลังเกี่ยมอันนี้
สาวกกลูกสาวกลางของอีเมกับพ่อ
สาวเสือไปใช้คือบ่เห็นมาอยู่นำ
แม่นแล้วขาต้มน้ำใหม่ปะ
บ่ฮู้หาตัวหน่อไม้ อ๋อ
คุยได้มาในจับกาอีคือ กะลำเปย
อันนั้นแม่นเฮ็ดหยังอันนั้น
ขาตะเบอเด้อ ตะเบอเนี่ยหันปือเด้อ
ว่าสาวเสร็จจะสิเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ
อืมมาตองกินมา
จะสิกอกเฮ็ดหยังคือบ่ใส่เบิดเลย มันติดคอบ่
อืม
โอ้ <laughs> ทุกคนเลย เป็นวิธี เฮ็ดกับข้าวเพิ่นว่าสิกล่องยานาง มาทุกคน มาเด้อมาเด้อมาชิมเด้อ ปลาชุกแล้วบัดนี้นะเก่งหน่อไม้ทุกคน
สุกเลย แซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บ
บ่แซ่บบ่เคยเห็น
ใส่เสื้อ เก่งหน่อไม้เด้อทุกคนเอ้ย
สิมือสาวกกเด้อ
สีมือสาวกุ๊ก
เด้อ
เจ้าเป็นคนย่อยซื่อ
อืม
อาบน้ำไว้เนาะ ยังไม่ได้อาบ
บ่ได้อาบ
เดี๋ยวถ้าอาบน้ำกัน
อืม
อาบน้ำคลอง ปูน สาวเส้น
และยาวเนี่ยเหรอ
ปูน
ได้อุตส่าห์เตนี่
สีมือสาวกุ๊กกับสาวเส้นเนาะ ใส่สาวกุ๊กดิ
ใส่ขาว
มาเด้อมาเด้อทุกคนแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงแต่ว่ามันจะเป็นตอนแรงแล้ว
ใจน้องก็มี
มาทุกคนนี่บ่ใส่ซิมก่อนเด้
ซิมเลยกินล้น
หอนเนาะ
โอ้ย สักเด็กมันถือ
เค็มเกลือ
บ่ พอดีอยู่ แซ่บทุกคน แซ่บ
อีมิวกินนี่เจ้าตังค์บ่ได้
ก็เฮ็ดบ่ได้ครับว่ามาเด้อมาเด้อทุกคนเอิ้น FC กินข้าวเนี่ย
มาเด้อ FC กินข้าวนำกัน
นี่ทุกคนไปหาเองแล้วก็กินเองแล้วบัดนี้
มา
ครั้งแรกได้บ่าวใส่จะได้กินเนี่ยนะแกงหน่อไม้
Ba đang
ทำไมสาวเสื้อสาวเสกแล้วก็ สาวกุ๊กไปสาวอันนี้สาว
แน่น
สาวเนตร
แรก
ทุกคนนี่
เอิ้นแน่นก็ได้
รอแล้วพี่น้อง
มามาทุกคน
มามามา
Rồi không?
กินข้าวนำกันนี่
จ้าบัง
บังกันละใจกินนะบังเลยเว้ย
เฮ็ดเดี๋ยวเดียว
โอ้โหสั่ง
ใจกินนะบังเลยไอ้เอ้ย นี่เจอแล้วเว้ยไอ้
เดี๋ยวคือจะตัวค่ะ
เอาจิเจ๊
มือเฮือนตาป่ะ
เป็นใจ
มือเฮือนตาป่ะ
เอาจิเจ๊ลูกนะเจ๊
เดี๋ยว
มาเด้อมาเด้อทุกคน
ไม่ต้องจันกินข้าวนำกันนี่
จากกัน
เดี๋ยว
กินเนาะ
จ้ากินเนาะกินน้ำไหม
พ่อมันไปชิเลย
พอไปหาโกยัดดอกเช้า
หาโก เออเสร็จดอกเดือนนี้ละ
ก้อยสุกแล้วเด้
เออ
ได้ยินข่าวมาเด้ มันงู
มามาทุกคนกินน้ำไหม
ขึ้นมาบ่ใส่
เดี๋ยว
จะสิได้ไปได้